สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคนละครึ่งเฟสที่สองนะครับ มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดนะครับ ซึ่งการเปิดเผยออกมาล่าสุดนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สองนะครับ หลายคนนะครับพลาดโอกาสในการลงคนละครึ่งเฟสแรกนะครับ เฟสที่สองนี้นะครับ มีข่าวว่าจะได้รับทุกคนนะครับ ได้รับสิทธิ์ทุกคน จะมีข้อยกเว้นก็ต่อเมื่อบางสิทธิ์ของแต่ละท่านเท่านั้นนะครับ เงื่อนไขของโครงการเฟสที่สองเนี่ยนะครับผม โดยนะครับปลัดกระทรวงการคลังนะครับ มีการเปิดเผยความคืบหน้าการออกมาตรการคนละครึ่งและเติมเงินช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคนนะครับ โดยนะครับ สองมาตรการนี้จะต้องเสร็จภายในต้นเดือนธันวาคมนี้เพื่อให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่คนไทยทุกคนนะครับ พร้อมกับเร่งเสนอให้คณะกรรมการนะครับ พิจารณาเห็นชอบโดยเร็วนะครับ ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองนี้นะครับ คลังนะครับก็พยายามเปิดโอกาสให้ทุกคนที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้เข้าร่วมทั้งหมด โดยในส่วนของคนที่ได้รับสิทธิ์ ที่เฟสแรกอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์เฟสที่สองต่ออัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องไปลงทะเบียนนะครับ พร้อมกับได้รับวงเงินเพิ่มเติมนะครับ รวมนะครับ รวมไปถึงการขยายเวลาใช้จ่ายไปถึงเทศกาลตรุษจีนปีหน้าด้วยนะครับ แล้วส่วนคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ล่ะนะครับ คนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนรับเฟสที่สองได้นะครับ เพื่อรับเงินช่วยเหลือจากรัฐไปใช้จ่ายคนละครึ่งได้เหมือนกันนะครับ แต่คนที่จะเข้าร่วมคนละครึ่งจะต้องไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นี่คือข้อยกเว้นนะครับ คนที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งจะต้องไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนนะครับ ถ้าท่านใช้ ช็อปดีมีคืนท่านก็จะไม่ได้คนละครึ่งนะครับ หรือถ้าท่านมี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ยังไงแล้วนะครับผมข้อมูลนะครับจะสรุปได้ชัดเจนในเดือนธันวาคมนะครับ แต่ถ้าเรามีความคืบหน้ายังไงจะนำมาเสนอทุกท่านให้รับฟังอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ